สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ได้ลาบเป็ดพี่น้อง กับ อันนี้ต้มเค็มพี่น้องหรือว่าต้มพะโล้ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันมื้อนี้ไปตลาดกับน้องชาย
อะไร
เลยซื้อของกินสุกมาเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเพราะว่ายันซาเนาะเพราะน้อง พาเมื่อ <laughs> สิเมื่อตอนเช้าเลยมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยซื้อของมาไปฝากพ่อใหญ่เนาะ แล้วก็มาฮอดพี่น้องก็เลยสิกินข้าวเลยน้องข้าวเมื่อ มึงเด้อขี่รถขี่ลาคอยขับเด้อน้องชายขี่รถจักรมา
ขี่รถจักรเมื่อผู้เดียว
คอยไปคอยมาระวังไม่ยาก กับหมากมังกร
พอ ไปเลย
ของหวานหน่อยเนาะ ขอ ชิมมันก่อนหวานหรือเปล่า อืมหวานนี่ โลสิบพัน
อืม
ไปสามหน่วย
พัน โอ้ กะพอกินอยู่เนาะ น้องอนนท์ อืม
อืม อืมครับอืม
ฮัลโหลอืม
อืม
ลิ้นผู้เดียวน้องอนนท์
ของหลินแล้วเนาะเงาแล้วมันนี่ เมื่อปะนะครับกัน
บัดว่างๆจังพาน้องอนนท์เมื่อยายเป็นพ่อแม่เลย
ทำงาน
พาเพิ่นมายามนอด น้าสาวอ้ายกะกินฮอดนะ แม่ก็กินฮอด
มีต้มเค็มเลยเนาะใส่ จีนหมูบ่คือใส่ไข่ไก่ ไข่หมูหมูไข่ มีเด็กแว้นผ่านเฮือนไปน้องคุณเมื่อ
ใส่ไม้กีตาร์ อืม ป้อนเขาน้องอนนท์ไปนำพี่น้อง
อืม
เอาละ อ่ะ อืม
อืม
ฟะเออฟะฟะ
อืม
อืม ทางเบิ่งก่อน การยังบ่ดีขึ้นก็พาไปหาหมอ ไปฉีดยาเนาะเนาะ มาฉีดยาน้องนนท์
นอนนอน
ไข่บ่มีแต่ว่าไอ
ไอซื่อๆเนาะ คันพ่อแม่กินไปนี่นะป้อนเพิ่นนำเพิ่นกินหลายเพิ่นเนาะ
อืม กินอืม อืมอืม
ได้บ่ทาตัดผมให้หล่อขนาด หืม
เราขนาดเลย เนี่ยเดี๋ยวบอก อันนี้มันไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่ไก่
ไก่
เหมือนบางอย่าง
ไข่หมู
ไข่หมู
มันบ่กัน
แกงใส่กับหมู
ไข่หมู
หืมไข่หมู
เอาลูกอ่ะ อ่ะนี่นี่นี่ เอา กินข้าวไปนั่นลูก อ้าตัว อย่ากัดมือ มาลูกกัดมือแม่ดิ กัดมือแม่มาลูก วานนี่อากาศร้อนเลย ปัดมือนี่ฮะเย็นแต่เช้าๆ
อากาศเปลี่ยนอยู่ทุกมื้อ
มันก็เช้าแหละเคยเติบไปเดือนนึงนะแต่ว่าอากาศก็เย็น อากาศเปลี่ยน เดือนสี่เดือนห้าเดือนไหนก็ร้อนแล้วเนาะ
เป็นไงครับ
แซ่บ
พอกินได้ปะ
แซ่บไปปะ
โอ้ สิบพัน
ก็ไปซื้อจุดมาได้น้อยเดียวหนึ่งสิบพัน
อืมลูก
ป้อนข้าวตุ๊กตา
จะไปซื้อให้เลย
มันจะหลัง
มันแถวเขาเจ้าขาย
เออ
ขายเฟอฮะ คนละหันไปจักหรือว่าเป็นนำคนไปซื้อบ่
อืม
เจ้าให้หลายก็ให้น้อย
ไปอยู่ลมเขาก่อน ถามเขา ได้ใครกินน้ำหรือเปล่า
อารมณ์บ่ธรรมดาเนาะ หยอกกูนั่นกูนี่ไปลูก เหนียวแห้ง ได้อิ่มบ่
อืมมามาลูก
อิ่มแล้วบ่จักนี่อืม
อืม เข้าน้ำก่อนลูก
ไม่อยากเขานี่ไปกินคนเดียวเอาแซ่บๆมาเด้อมาเด้อกินข้าว
มันจะ กินข้าวเด้อ มาเด้อกินข้าว
กินข้าวกับน้องอนนท์เด้อ อืม อืมอืม วันนี้เงาแห้งได้เปิดเพลงแล้วก็เต้นผู้เดียว ก็เลยถ่ายคลิปไปอีบอกเบิ่งอยู่บ้าน โอ้ยแล้วเฒ่าคิดฮอดอนนท์แล้วว่ะ สามสี่มื้อบ่ได้จังจังสิไหวคิดฮอดบ่ เฒ่าคิดฮอด อืมนะ เขากินหน่อยนึง พอเป็นกระเพราเมื่อจ้าพี่น้องเพราะว่า เป็นกะทิเด็ดตัดอ้อย ไอ้บอลมันก็ตัดแหลกเลย
เจ็ดเจ็ด
อืมน่าขอแล้ว บ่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 
มาได้โดนมามา
อะไรเนี่ยอืม อืมอืม อืม อืมนี่คือกินเป็นอะไรพี่น้องจับเข้าปากแล้ว กินบ่ได้
บ่มีแขวน้องเนาะ
อืม
เด็กบ่มีแขว
งำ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  เจ็บป่ะ เต้นน้ำ กินน้ำเต้นน้ำ ก็ก็
มีความสุข กินน้ำเต้นน้ำ
อ่ากระชิเมื่อป้าแล้วไงน้องนนท์ก็อยู่กับพ่อแม่สองคน
เงาแหละคือคือเวลาพออันไปตลาดแต่ก็เงาแหละ
อยู่กับแม่สองคนนั้นช่วงคอยบุอยู่ตอนนี้เห็นเงินแนวคอยใหญ่ขนาดนั้นเนาะ สามมือซ้อนเลยพี่น้องบ่ได้กลับมากันเลย
หามือมือ แม่จนได้พาหลอกนำมาอันหน้าห้องเนี้ยแต่ก็บ่อยู่ อยากไปลินบนหันบนนี้บัด ทั้งป้าทั้งยาเพิ่นก็บ่อยู่เด้ไปเบิด
ไปไปมัน
บ่มีใครอยู่เลยน้องน้องกับโรงเรียน
กินกินเลยกิน มักแตงนะ แตงหน่อย กินผักกัดกรอบกรอบกรอบ ยันพอไปปะแล้วมันหนังยาน โอ้ พอไปปะ มาได้พี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าด้วยกันพี่น้อง กิน <coughs> ข้าวเช้าแล้วกับน้องกับสิกลับเลย แล้วขี่รถมาจักชั่วโมงพอถึง
สามถอยไป
เออคอยไปได้บ่ต้องแล่นไวได้ โอ้ยโอ้ย
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงขี่ค่อยขี่บ่ต้องขี่ไวเราค่อยไปค่อยมา
น้องนอน น้องนอน
ก็ก่อนสิกลับกับพาเพิ่นไปเลาะตลาดกันแล้วนะจังได
ตลอดตลาดบอก
เพิ่นมีแนวอยากได้ ฮะไปลูกไป ตุ๊กตาจะกินมามาปอปอนตุ๊กตาจะมาเอามา
ซื้อของฝากมาแม่เอ้ย
มามามา เอาปอนตุ๊กตา มามานี่มามา มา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 
มัมเอง
เฮ้ยกินบ่ได้ลูกเจ้ามามานี่นี่นี่ตุ๊กตาตุ๊กตา
มัมเองมัมเอง
เฮ้ยบีดนายลูกก็ได้เอามาลูกมาโอ้ยเอาเข้ามาเลย
อะไร
เอาเข้าหมดปาก
เฮ้ยเอาในมือเพมือเพ โอ้มันเปลือกเลยไปหน่อย
กินบ่ได้ลูกมามานี่นี่มาจับให้มัน ดึกดื้อ
อืมจำ อันนี้ก็ได้เลยโลนี่มันเผ็ด
หมัก
หวาน
แล้วก็หวานเนาะบ่ได้บ่ได้
หวาน
อ๋อเนี่ย นะ เข้าแม่ตบแม่นี่ แซ่บตรงนี้อ่ะมาแม่แม่
มัมอ้ำ
เก่ง
เนี่ย ตัดผมแล้วจะเป็นแต่ไหนพี่น้องไงบ่ลืมตาแล้วเป็นแต่ไหนขึ้น
รู้สึกว่า พอตัดผมแล้วน้องอนนท์นะคือแบบผอมลงว่าเบย
คือจัวน้อยนะ ไปลูกใจบอลบ่บ่
รู้สึกว่าผอม
ไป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 
บลินเด้อบลินเด้อ
ไปลินเด้อไปลินเด้อ
แซ่บเด้อ
ไปเด้อไปใช่ไปใช่ ไปลินไปลิน ไปไป ไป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 นี่
เห็นแต่หัวไวๆจ้าพี่น้อง
ไปไปไป
มาเล่นดิ้งดิ้งไหม
อย่าเผานะฮะนี่นี่ลุง
อืมนี่นี่นี่
นี่
มีแต่ของเล่นกันหมดแล้วนะมันนี่นะ
กินใบไม้ไปต่อกันแม่มันเลยพี่น้อง
ของกูเลยเนี่ยของตอกกันแม่ น่ะ
เอาโทรศัพท์นอนนะ
เททิ้งแล้วบ่ลูก
นอน ติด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 
อืม
โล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  อะโลโลโล โลโลโล โลโล
มา มาลูกมา ไปลาลุงป้าครับผม ลาลุงป้าครับ
อ่ะไปเลย
ลาลุงป้าครับผมไป
เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องขอฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากน้องอนนท์แน่เด้อจ้าลุงป้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อมืดสุขุสุคนพี่น้องอายุมันคนยืน
อืม
ขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ